สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาห่อของขวัญกันนะครับ วัตถุดิบที่จะเอาไปห่อของขวัญก็มีแค่นี้นะครับ นี่มีโบ แล้วก็อันนี้คือตังอยู่ในนี้นะนี่50 บาท โอ้ย นี่นะ50 บาท ก็ มามีห่อ ไอ้ตังมามีนะไม่ใช่ตังผม โอเคเดี๋ยวก่อน แล้วก็มีนมจืดมาม่า2 อันแล้วก็โบนะครับ นี่ ครูว่าห้ามต่ำกว่า50 บาทนะครับ อันนี้ก็53อันนี้ก็10 บาทแล้วนะสองอันเนี้ยอันนี้ก็5 บาทนะครับ ส่วนแป้นอันเนี้ย ที่ของเราเนี่ย มันก็ กี่บาทนะพี่
อันนี้ไม่เป็นไรไม่เขาไม่นับหรอกน้องห่อไปเลยปะ
โอเค อันนี้เขาไม่นับนะโบก็ไม่นับนะทุกคน
ไม่ใช่ใช่
อันนี้นะครับมีแค่นี้นะครับ
โอเคห่อไปเลย
โอเคใครหอมหอมหอมให้เปลี่ยน
อืม อ๋อให้เป็นจะได้จับกับเขาเหรอ
เย้ มาหาอะไรแล้ว
โอเค
ค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาห่อนะคะใส่กระดาษนะคะสีฟ้านะคะ ค่ะก็จะใส่รวมกันนะคะอาจจะไม่สวยแต่ว่ามันต้องอยู่ด้วยกันนะคะ ค่ะก็วางตรงนี้แหละก็แรปไปเลยเนาะ นี่ พลิกไปนิดนึง
นั่นแหละ
เราห่อของขวัญไม่สวยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ห่อ แต่ว่า ก็ห่อด้วยใจนะคะ หวังว่าคน รับคงจะมีความสุขนะคะ ของขวัญปีใหม่ เด็กๆจะไปจับของขวัญกันนะคะคุณผู้ชม ก็เป็นวันที่ 29 เนาะนะคะจัดงานที่โรงเรียนนะคะ
ก็เป็นวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะคะ คุณครูบอกว่างบนะคะห้ามต่ำกว่า50 บาทนะคะ ก็เราก็ใส่เกินนะคะ เพื่อคนที่ รับจะได้มีความสุขนะคะ โอเค ถ้าใครต้องการจะมาร่วมงานนะคะเชิญเลยนะคะ สามารถจะนำของขวัญนะคะมาร่วมจับกับเด็กๆได้นะคะ เราไม่อยากตัดกระดาษนะคะคุณผู้ชม เราจะห่อไปเลยไม่เป็นไร ก็แผ่นไม่ใหญ่มากนะคะ ห่อไปเลย ห่อแบบไหนก็ได้สักถุงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะหรอก ขอให้มีมูลค่าที่ดีข้างในโอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็สวยแล้ว ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะเพื่อนๆขอให้มีความสุขนะคะกับการเฉลิมฉลองปีใหม่ ที่จะมาถึงพ.ศ. 2566 นะคะ เลขเบิ้ลนะคะคุณผู้ชม 66 เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลอ๋อติดแล้วตรงไหนเนาะ ตายแล้ว ติดเข้าไปแล้ว
ตรงนี้
เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวมีทำเอง ต้องออกมาได้สิพี่ โอ้ย มันบางมากมันก็ติด นี่ อย่างนี้ ปึ๊บโอเค เปรี้ยวทำไม ห่อมาเลยห่อมาห่อมาทางนี้
จะลง
โอเคไหม สวัสดีวันปีใหม่แล้ว ร้องก็ร้องไม่ได้ ไม่ได้ฟังตั้งนาน
ได้แล้ว
แค่นี้ก็สวยแล้ว ใครได้ไปขอให้มีแต่ความสุขนะคะ เพราะว่า <laughs> ห่อด้วยใจนะคะ โอเค เสร็จแล้วตอนนี้นะคะ ก็จะล็อกตรงนี้ ไม่ ห่อมาห่อของขวัญกันเถอะ
เอียด ตรงนี้ แล้วจะเอาโบใส่ยังไง
โอ้ก็ติดข้างบนนั่นแหละ โอเคละ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ซื้อมาใหม่คมๆนะคะคุณผู้ชม ค่อยๆขูดนะ
ถ้าเมียกินถ้วยหมดเกินน่ะ
ขูดทำไมอ่ะ ไม่รู้ว่าขูดทำไม
ขูดให้เป็นดอก ขูดก็ขูดไม่เก่งกลัวมันบาดมือ ไอเนี่ยมันคมมันต้องไปซื้อมาใหม่นะ ขูดไม่ตรงจุดนะ เอาใหม่ เอาไว้ โอ้ย นี่ได้แล้ว นี่ โอเค
โอ้ไม่ตรงอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้ว โอเค โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะ ใครได้ไปขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปตลอดปี 2566 นะคะ ค่ะน้องวิวจะเป็นคนเอาไปที่ โรงเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ
โอเค